ยุงเยอะมาก สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝน ยุงเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ ที่บ้านของเด็กๆ ยุงเยอะแบบนี้ไหมคะ อ่า พบกับคุณครูพี่เมย์เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วย ยอยุงตัวยุ่ง และในวันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องรูปร่างลักษณะของยุงนั่นเอง เด็กๆอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ายุงเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย โครงสร้างของยุง โครงสร้างของยุงนะคะ จะแบ่งออกเป็นยุงตัวผู้และยุงตัวเมียค่ะ ยุงตัวผู้นะคะจะมีขนตรงปลายหนวดนั่นเอง ส่วนยุงตัวเมียนะคะจะไม่มีขนตรงปลายหนวดค่ะ รูปร่างลักษณะของยุงนะคะ มีหนวดหนึ่งหนวด มีปีกสองข้าง มีขาทั้งหมดหกขาค่ะ และมีลำตัวนะคะที่มีสีขาวสลับกับสีดำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าทำไมยุงถึงดูดเลือดของเรานะคะ ยุงนะคะจะดูดเลือดของเราไม่ใช่ไปเป็นอาหารนะคะ แต่จะดูดเลือดของเราเพื่อการขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ ยุงนะคะจะดูดเลือดของคนและก็สัตว์นะคะ เพื่อนำโปรตีนและแร่ธาตุไปช่วยในการเจริญเติบโตในรังไข่นั่นเองนะคะ เด็กๆรู้อย่างนี้แล้วอย่าปล่อยให้ยุงกัดเด็ดขาดนะคะ ยุงที่กัดเรานะคะเป็นยุงตัวเมียนะคะ ดูดเลือดเราไปแล้วนะคะ ก็จะทำการวางไข่นั่นเอง ขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ รูปร่างลักษณะของยุงมีอะไรบ้างคะ ทบทวนกันหน่อยค่ะ อ่า ยุงนะคะ มีหนวดหนึ่งหนวด มีปีกสองข้าง มีขาทั้งหมดหกขา และมีลำตัวนะคะที่มีสีขาวแล้วก็สีดำสลับกันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย